ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพจประภาสมะพร้าวบอนไซเด้อ มื้อนี้สิให้มาเบิ่งบักพร้าว เขาเรียกว่าพร้าวดอกกุหลาบครับ บ่แม่นชื่อบักพร้าวเด้ เป็นชื่อดอกกุหลาบนี่เป็นใบครับ ใบของบักพร้าว เขาจะขึ้นมาลักษณะจั่งซี้ครับ เขาบ่ยาวบ่โต แต่เขาสิแตกออกเรื่อยๆ ครับ คล้ายๆ ดอกกุหลาบครับ ก็เลยว่าทรงดอกกุหลาบครับเนี่ย พร้าวทรงดอกกุหลาบครับ นี่ครับ อันนี้ผมเลี้ยงไว้ลักษณะ ที่แรกว่าสิเลี้ยงไว้ลักษณะโชว์ครึ่งลูกครับ แต่ว่าคันรากเขาเดินแล้วทะลุนี่ มันก็คงต้องได้ย้ายไปคือเก่าครับ แต่ย้ายไปผมก็สิเบิ่งก่อนว่ารากสิได้ส่ำใด แต่ที่แน่ๆ ก็ต้องเอาลูกสูงขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง กว่าขอบกระถางอีกหน่อยหนึ่งอยู่ เพราะว่ามันสิได้เห็นลูกกันเด่นสง่าสวยงามนะครับ มื้อนี้ผมก็จะเอามากรีดครับ กรีดเปิดยอดให้เขาครับ นี่ครับ เต็มคือกันแล้วครับ เต็มปอรอเลยครับ ไอ้แนวที่สิได้กรีดครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็นี่ครับ นี่ เต็มครับ คล้ายๆ คล้ายๆ เอาข้าวแคะนะ แต่จั่งใดบ่ฮู้ แต่ก็เอิ้นตามอาจารย์เพจเพิ่นที่ลงไปก่อนว่าเขาเอิ้นว่าดอกกุหลาบว่าซั่นล่ะแบบนี้ ก็เลยว่าอยาก ก่อนสิกรีดก็เลยอยากให้เบิ่งซะก่อน นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าทรงดอกกุหลาบครับ สวยงามแบบใดจั่งใดก็ติชมกันมาเด้อ นี่ตากับไอ้ยอดได้ทิศทางอยู่ครับตัวนี้ ตากับยอดได้ทิศทางอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมก็สิมากรีดแล้วเปิดยอดให้ครับ ต้นน้อย ผมบ่ได้วางเป็นตูดมดครับ เพราะผมวางเสมอไว้ เปิดเหมือนถ้าตูดมดน่ะ จะก้นสั้นครับ อันคล้ายๆ ว่าคันเอาไปยกได้ก็คือนกกระย่าง นกกระยางเยื้องย่างเดินนะครับ นกกระย่างย่างนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกรีดให้เบิ่งครับ เปิดเลาะ เปิดตรงนี้กันครับเนี่ย ค่อยๆ กรีดนะครับเด้อ เพราะว่าต้นน้อยแฮง ย้านมันไอ้พลาดไปนะ นี่ครับ เอาออกสิครับ นี่ครับ นี่สั้นแรกครับ สั้นแรก นี่ เอาออกสิครับ สีดำๆ เนี่ยคือบ่ได้มีธุระอิหยัง บ่ได้เป็นการเป็นงานหยังเลยเด้ครับ คืออยากให้เอาออกอยู่แล้วนำนะ สีดำนะ บ่ได้เป็นการเป็นงานหยังอยู่แล้ว อยากให้เอาออกนำ นี่คือตัวนี้ก็เหลาลงมาจั่งซี้เลยครับ นี่ครับ น้อยเดียวครับ นี่ไอ้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อาจารย์ต่างๆ ที่ว่า เอ๊ะ เป็นหยังค่อยว่า คือง่ายแท้ โอ้ มีดคมแฮงเด้อครับ มีดเพิ่งได้มาแล้วคมแฮงครับ คมหลาย ชนิดว่าพลาดบ่ได้เลยล่ะครับ มีดนี่ ตัวนี้เฮาก็มาจังซี่ครับตัวนี้นี่กิ่งนี่เฮามาจังซี่ครับ เข้ามานี่ครับ บ่ได้ตัดลงไปตรงเด้ครับ ดีครับ มีทางหนาออกไปแล้วครับกระเด็นออกไปแล้วครับที่ผมเคลียร์สกิดออกไปแล้วครับ บ่คือ บ่กรีดก็บ่ได้จ้ะเดี๋ยวสิว่าบ่ใหญ่บ่ทันใหญ่คือเอามากรีด บ่แม่นเด้ครับ <laughs> เขาพันแล้วก็เลยต้องกรีดเขาครับเพราะว่าเขาออกมาพันแล้วเด้ เขาก็ตามน้อยเขาครับตามเขาเอิ้นว่าทรงดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนี่บ่แม่นกรีดง่ายเด้อครับเด้อ กรีดยากต่างหากครับไอ้ก้านสั่นครับก้านสั่นพอก้านสั่นปุ๊บ เฮ็ดงานบ่สะดวกครับ ปัญหาที่ตามมาคือเฮ็ดงานบ่สะดวก นี่ครับนี่ต้องเอาออกครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกให้เบิ่งครับค่อยๆ พลาดบ่ได้พลาดก็สิไปโดนอีกก้านหนึ่งจังซี่นะความหมาย นี่ครับ นี่ครับนี่ แบ่งเอาออกครับต้องแบ่งออกด้วยครับเด้ออย่าไปดึงอย่าไปดึงให้ขาดฉีกแรงลงมาครับแบ่งตามก้านครับ แบ่งตามก้านเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสกิดออกเลย แบ่งตามรูปช่วงของก้านลงไปครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆจักหน่อยนึงเพราะว่าไอ้ ขึ้นชื่อว่าของแขกอะ <laughs> มันน้อยครับมันน้อยที่นี่เฮาเฮ็ดไปเกิดพลาดไปมันก็เป็นแผลอยู่ไอ้กิ่งอื่นครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาสิไปอันนี้หลายๆกับบ่ได้ก็สิช้ำอีกต้องระวังครับ ผมก็สิเอาซ้ำเอาได้ครับนี่ครับ บ่มีแนวหุ้มห่อบ่มีแนวรัดเด้อครับ กันนี่ครับไฮไลท์สำคัญใบที่ออกต่อไปครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องพีก่อนครับเอาน้องพีก่อน กรีดกะว่าปลายมีดสกิดได้ครับนี่ครับ เห็นเนาะครับเนาะ ผมจะกรีดในเบื้องสิครับนี่ออกสิครับ นี่ครับ นี่ดึงเขาก็ออกแล้วครับนี่ อย่าดึงลงไปหลายเด้อครับเด้อ ดึงลงไปหลายเทื่อที่ขาดเพราะว่าเขาอยู่รอบต้น บอกว่าง่ายเป็นบ่วงดึงขึ้นมาจังซี่ครับดึงยอดอ่อนๆดึงมาจังซี่ เฮ็ดให้ยอดข้างในช้ำมาบ่ฮู้ดอกว่าช้ำโอ้เลี้ยงไปเป็นอาทิตย์เนี่ยค่อยยอดค่อยเริ่มดำเขาเหี่ยวเขาครับ มีลำต้นนิดนึงครับ ใบเขาก็ซ้ำนี่แหละครับนี่ออกไปได้บ่มีแนวรัดเด้อครับนี่เด้อ เปิดเผยแล้วบ่มีแนวรัดแล้วนี่ พยายามเบิ่งให้ดีครับ อันใดซอยให้เขาได้ คือหน้าที่ของเขาคือสิเจริญงอกงามแล้วพุ่งให้สูงขึ้นไปครับ แต่ว่าหน้าที่ของเฮา เฮามีหน้าที่เฮ็ดให้สวยงามแล้วก็เอาตามใจเจ้าของครับบ่ได้เอา ที่กิ่งบักพร้าวเขาอยากเป็นไปตามใจของเขา แต่ว่าเฮามาเอาตามใจเฮานะบ่ให้เขาเป็นไปจั่งซั้นนะก็เลยต้องมาดัดกันไว้นี่ครับ ใบนี้ก็สิบ่ใหญ่ใบนี้ก็สิบ่ใหญ่ครับก็สิออกมาลักษณะนี้ครับนี่ยอดตัวนี้ออกมาลักษณะนี้ นี่เขาเอิ้นว่าพร้าวทรงดอกกุหลาบครับ อันนี้มากรีด เปิดยอดให้เขาครับบ่ได้เขียงบ่ได้หยังมาเปิดยอดซื่อๆครับเพราะมองเห็นหุ่มหลายแล้วก็เลยมาซอยกรีดครับ บ่ต้องรอครับเพราะดีไอ้ คันรอนั่นบ่ให้มีแต่สูงไปหน้าครับ นี่ ครับ ดอกกุหลาบ สีทองดูสีทองน้ำครับ สีทองครับ อันนี้ก็เป็น ชะพูครับชะพูผสมน้ำครับ ครับ ฉีดไปเลยครับ บ่ฉีดเดี๋ยว เอาไปว่างบ่ทันพ่อคู่มากครับ เพราะว่า เหมือนมันมีบาดแผลแต่เป็นมนุษย์เฮากับ ฉลามได้กินเลือดนะครับ ประมาณนั้นแหละครับกันได้แล้วก็มาเลยมาก่อมาแทะกินครับข้างนอกบ่กินนะครับ กินข้างในเลยครับ เขาไปกินข้างในนี่กินอยู่แถวๆนี้แหละครับ ขาดลมแล้วก็เบิดทา เลี้ยงไว้ก็แทบบ่มีประโยชน์หยังที่เหลือครับ นี่ละเนาะได้เอามาให้เบิ่งกันครับ ข้าวบอนไส้ทรงดอกกุหลาบครับ ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยเด้อ มีอยู่ทางเดียวนั่นแหละที่สิให้ได้ก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ